แต้ม skill bonus ก็เป็นระบบที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใน patch 2.31 King of Battle ระบบนี้ก็คือถ้าเรายิงคนได้ถึงจำนวนที่มันกำหนดไว้เนี่ย เราก็จะได้ค่าวิจัยโบนัสเพิ่ม ได้เฉพาะค่าวิจัยนะ ไม่ได้ตังค์ จะดูว่าได้เท่าไหนบ้างเนี่ยก็กด Tab ไปดู แล้วก็เอาเมาส์ไปชี้ไอคอนพวกนี้เวลามีคนทำได้ มันก็จะขึ้นว่าต้องยิงกี่คนถึงจะได้โบนัสเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนในโหมดเรือเนี่ยจะคิดเป็น damage ไม่ได้คิดเป็นคน แล้วก็ไอเปอร์เซ็นต์โบนัสอันเนี้ยมันจะคิดแยกกับพวก booster หรือว่าพรีเมียมทำให้บางทีถ้าเรามีพรีเมียมหรือว่ากด boost มาเนี่ยมันอาจจะดูเพิ่มมาไม่เยอะ อย่างปกติที่เราเล่นได้ก็คือมาจากค่าวิจัยดิบๆ บวกกับพวก booster แล้วก็ skill bonus ก็จะคิดจากค่าวิจัยดิบๆ เอามาคิดต่างหาก และสุดท้ายก็เอา2อย่างนี้มารวมกันนี่แหละ ก็จะได้ค่าวิจัยที่เราได้ทั้งหมดจริงๆ โดยจำนวนที่ต้องทำได้เนี่ยมันนับรวมกับเครื่องบินด้วย ดังนั้นก็แนะนำให้เอาเครื่องบินไปด้วย เพราะว่ามันบินเข้าไปยิงได้เลย ก็เลยยิงได้ค่อนข้างเยอะโดยใช้เวลาไม่นาน